จังหวัดปทุมธานี ตำรวจสืบภูธรจังหวัดปทุมธานี จับมอสบ้านแลน แก๊งเครือข่ายยาบ้ารายสำคัญ ของกลางเกือบ เจ็ด ล้านเม็ด ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบห้านาฬิกา ที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจโทวัฒนายี่จีน ผบช.ภาคหนึ่ง พลตำรวจตรีพรพิทักษ์รู้ยืนยง รอง ผบช.ภาคหนึ่งนายเอกวิทย์ มีเพียร ผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานี พลตำรวจตรีพีรพล โชติเสถียร ผู้บังคับการภูธรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจเอกธงรบแจ้งจิต รองผู้บังคับการภูธรจังหวัดปทุมธานี พันตำรวจเอกหฤษฏ์ คำจุมพล ผู้กำกับสืบสวนสภ.จังหวัดปทุมธานี พร้อมชุดปฏิบัติการสอปส.ภูธรจังหวัดปทุมธานี และเครือข่ายหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมกันแถลงข่าวการจับกุมนายพีกร สุพงษ์ หรือมอส บ้านแลน อายุ สามสิบห้า ปี ชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยา พร้อมของกลางยาบ้าจำนวน หกล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นหกพัน เม็ด รถยนต์ฮอนด้ารุ่นสเต็ปวากอนสปาด้าสีขาว หมายเลขทะเบียนงองูคอควาย เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ขอนแก่น โดยกล่าวหาว่าครอบครองเพื่อจำหน่ายซึ่งยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่งไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายอันเป็นการก่อให้เกิดการแพร่กระจายในกลุ่มประชาชน และกระทำให้เกิดผลกระทบต่อความมั่นคงของรัฐ หรือความปลอดภัยของประชาชนทั่วไปโดยผิดกฎหมาย พลตำรวจโทวัฒนายี่จีน ผบช.ภาคหนึ่งกล่าวว่าตามนโยบายของรัฐบาล นำโดยนายอนุทินชาญวีรกุลนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้กำหนดให้ปัญหายาเสพติดเป็นวาระแห่งชาติหน่วยงานของรัฐทุกภาคส่วนจึงได้มีการบูรณาการกำลังเพื่อร่วมกันกวาดล้างจับกุมแก้ไขปัญหายาเสพติดอย่างเด็ดขาดและจริงจังในทุกมิติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ พลตำรวจเอกสำราญนวลมารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ผอ.สอปส ตร จึงได้สั่งกำชับให้ตำรวจทุกหน่วยงานติดตามหาข้อมูลกลุ่มแก๊งยาเสพติดเพื่อจับกุมอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งได้รับรายงานจากพลตำรวจตรีพีรพลโชติเสถียร ผบก.ภูธรจังหวัดปทุมธานี ว่าชุดสืบสวน สอปส ภูธรจังหวัดปทุมธานี สามารถจับกุมผู้ต้องหาเครือข่ายรายสำคัญ พร้อมของกลางเกือบ เจ็ด ล้านเม็ด จึงนำตัวมาสอบสวนขยายผล และนำของกลางมาแถลงข่าวในครั้งนี้ สำหรับพฤติกรรมในการจับกุม สืบเนื่องมาจากเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุม ได้รับแจ้งจากสายลับว่าจะมีกลุ่มผู้ค้ายาเสพติด จะมีการขนลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือ เพื่อมาพักไว้ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้ทำการสืบสวนมาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน สองพัน พันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นมา จนกระทั่งทราบว่ากลุ่มของผู้ต้องหาจะใช้รถยนต์สีขาวยี่ห้อ ฮอนด้า หมายเลขทะเบียนงองูคอควาย เก้าเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ขอนแก่น เป็นยานพาหนะในการขนยาเสพติดจากจังหวัดเชียงราย แล้วนำมาพักไว้ในพื้นที่จังหวัดปทุมธานี เพื่อลำเลียงส่งต่อไปยังภาคใต้ จากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงเฝ้าติดตามและตรวจสอบคอยสะกดรอยตามรถยนต์คันดังกล่าว จนทราบว่ารถเป้าหมายกำลังเดินทางขึ้นไปจังหวัดเชียงราย เพื่อไปขนยาเสพติดตามที่ได้สืบสวนมา เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้นำกำลังติดตามขึ้นไปอย่างไม่คาดสายตา เนื่องจากกลุ่มผู้ลำเลียงได้นำรถไปจอดตามที่จอดต่างๆ โดยย้ายจุดตลอดเพื่อหลีกเลี่ยงการถูกจับกุม แต่สุดท้ายรถคันดังกล่าวได้ขับมาจอดบริเวณจุดที่เกิดเหตุ ชุดจับกุมจึงได้วางแผนเข้าเฝ้าดูความเคลื่อนไหว จนกระทั่งเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา เจ้าหน้าที่พบเห็นผู้ต้องหาเดินทางมาที่รถแล้วหยิบกุญแจรถที่วางอยู่หน้ากระจกรถด้านหน้า เพื่อที่จะขับรถนำออกจากที่เกิดเหตุ เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดจับกุมจึงได้แสดงตัวเข้าตรวจสอบ ซึ่งผลการตรวจสอบภายในรถพบของกลางยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง จำนวน สามสิบแปด กระสอบ ภายในรถยนต์ตู้คันดังกล่าว จึงจับกุมพร้อมนำของกลางมาดำเนินการตามกฎหมาย และจะทำการสืบสวนสอบสวนขยายผลต่อไป เบื้องต้นจากการสอบถามผู้ต้องหาให้การรับสารภาพว่า เคยรับจ้างไปขนยาเสพติดมาแล้วจำนวนสองครั้ง โดยครั้งแรกนำไปส่งในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก และในครั้งนี้ได้รับจ้างมาขับขนยาเสพติดจากรถคันดังกล่าว เพื่อนำไปจอดไว้ในเขตพื้นที่จังหวัดปทุมธานี แต่มาถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจจับกุมได้เสียก่อน
นะครับตามนโยบายของท่าน นายอนุทินชาญวีรกุลนะครับ เกี่ยวกับการมาตรการในการป้องกัน จับกุมยาเสพติดทุกรูปทุกรูปแบบนะครับเป็นวาระแห่งชาตินะครับซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องดำเนินการนะครับวันนี้เป็นการปฏิบัติการร่วมกัน นะครับระหว่างศูนย์สอปสระดับ จังหวัดคือท่านผู้การ นะครับแล้วมีท่านผู้ว่านะครับศูนย์กองสอปสของจังหวัดนะครับร่วมกันปฏิบัติการในส่วนของ วันนี้ นะครับระดับได้ข่าวตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน นะครับจะมีการนำลำเลียงนะครับยาเสพติด มาพักที่ โกดังแห่งหนึ่งในจังหวัดปทุมธานีนะครับก็ได้เข้าติดตามนะครับโดยศูนย์สอปส ของจังหวัดปทุมของตำรวจแล้วก็ทางศูนย์สอปสของจังหวัดนะครับทำทำงานร่วมกัน หาข่าวนะครับนะครับจะต้องขนลำเลียงยาเสพติดจากภาคเหนือ นะครับลงมาภาคกลางทราบว่านะครับช่วงวันที่สามสิบนะผู้ต้องหาที่เราจับกุมได้นะครับมีการเคลื่อนไหว นะครับไปที่จังหวัดเชียงราย นะครับเพื่อรอการสั่งการจากผู้ที่สั่งการ นะครับไปถึงที่จังหวัดเชียงรายนะครับก็มีการปฏิบัติร่วมกันนะครับ
สมเกียรติทรัพย์เฉลิมภาพข่าวจังหวัดปทุมธานี ราตรีคูณศรี พี พี News Thailand รายงาน